สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ซีรีส์ Free Mind จะว่าด้วยเรื่องอนัตตาเอฟเฟกต์ ที่เป็นเหตุของวิกฤตวัยกลางคนครับ นะโอเค นะพอดีวันนี้ได้ ดูคลิปหนึ่งนะครับเรื่อง คือพวก how to นะแต่ว่า มันเป็นเรื่องของวิกฤตวัยกลางคนที่แบบ ถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมัน ไม่รู้มันเหมือนกับถามตัวเองว่ากูมาอยู่นี้ได้ไง <laughs> นะหรือว่ากูทำอะไรอยู่วะเนี่ยอะไรเงี้ยนะ คือเหมือนกับคนที่มีทุกอย่างครบแล้วบริบูรณ์แล้วมีเงินทองมี ร่ำรวยแต่ว่า มันแบกความทุกข์ไว้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ คือมันเหมือนกับว่างเปล่ามันชีวิตมันว่างเปล่านะครับเหมือนวิ่งตามหาอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคน ยิ่งผมเกิด อารมณ์อย่างนี้มาตั้งแต่ตอน20 กว่าด้วยซ้ำไปนะตอนทำงานไม่นานเนี่ย มันก็เกิดอารมณ์แบบนี้เลยแบบ กูมาทำอะไรเนี่ย <laughs> กูมาทำอะไรแถวนี้นี่ <laughs> นะนี่แบบคืออุทานแบบ หยาบๆชาวบ้านนะ นั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่า กลายเป็นปัญหาของคนทั่วโลกไปนี้หมดเรียกวิกฤตวัยกลางคนนะแต่ว่าคือผมมาเกิดก่อน นะคือกูมาทำอะไรแถวนี้ นะแต่คือมันเหมือนกับแต่คือผมเนี่ยมันเกิดอาการแบบ อะไรก็ไม่ใช่อ่ะขนาดทำงานประสบความสำเร็จก็ยัง ทำไมมันวังเวงว่ามันทำไมอารมณ์นั้นมันหายไปเร็วมากเลยความรู้สึกแบบ มีความสุขหรืออะไรเงี้ยนะมันหายแป๊บแป๊บแป๊บหาย นะครับเหมือนผีหลอกนะครับนั่นแหละ นะก็เลย แต่พอฟัง How to วันนี้แล้วแบบเรารู้สึกว่าฟังแล้วหงุดหงิด <laughs> ฟังแล้วแบบเอ๊ะมึงไม่ได้แก้ปัญหานี่หว่ามึงแค่ย้ายอุปทานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือเหมือนพยายามบริหารจัดการแต่ว่าคือมันไม่ได้สมุจเฉทเด็ดขาด กับปัญหาจริงคือไม่เข้าใจรากเหง้าของปัญหาจริงว่าคืออะไร นะครับผมเรียกมันว่าอนัตตาเอฟเฟกต์นี่กันนะ โอเคอนัตตาเอฟเฟกต์อนัตตามาจาก หนึ่งในกฎไตรลักษณ์ก็คือกฎไตรลักษณ์คือมีอะไร อนิจจังทุกขังอนัตตาถูกไหมอนิจจังคือเปลี่ยนไปตลอดเวลา ทุกขังคืออะไรทุกขังคือเสื่อมไปตลอดเวลาอนัตตาคืออะไรไม่เป็นตัวตนจริงนะครับทุกอย่าง นะครับในโลกธาตุสังวัฏนี้ไม่มีตัวตนจริงอย่างตัวเราเกิดจากอะไรเซลล์ใช่ไหม เกิดจากเซลล์ไม่รู้กี่พันล้านกี่หมื่นล้านเซลล์ มารวมกันนะครับมีโครงสร้างอะตอมอะไรที่ชัดเจนใช่ไหม นั่นแหละแต่ว่าพอ ตายลงอ่ะตรงไหนตัวเราไม่มี <laughs> นะครับอันเนี้ย คือคำอธิบายของคำว่าอนัตตาจริงๆมันไม่มีตัวตนจริงนะครับ และภาษาอายตนะที่เรารับรู้อยู่ ทั้งหลายเนี่ย ที่เราหลงคิดว่าเป็นตัวเองรู้รับรู้เนี่ย นะอย่างเวลาสมองกระทบกระเทือนการรับรู้ก็เปลี่ยน นะครับเคมีในสมองเปลี่ยนการรับรู้ก็เปลี่ยน นะครับหรือว่าหมาแมวการรับรู้ของเขาก็ไม่เหมือนของเราก็ใช่ไหม มันไม่เหมือนกันเลยนะครับมันคือมัน เรียกว่ามันรับรู้อยู่บนความหลงของแต่ละดวงจิตนะ ทีเนี้ย คำว่าอนัตตาเนี่ยนะครับ บางคนบอกว่าไม่เป็นตัวตนจับต้องไม่ได้ นะครับก็นึกถึงแบบเป็นรูปธรรมไอ้นามธรรมเนี่ยแต่รูปธรรมเนี่ย อัตตาไหม วัตถุธาตุ ธรรมดานะครับ เราก็เป็นแค่เขาเรียกว่าผลรวมของวิบากกรรม ที่มันรวมกันในยุคในช่วงหนึ่งระยะเวลาหนึ่ง นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วก็แปรปรวนแล้วก็เสื่อมสลายไปก็ตายแล้วแหละพูดง่ายๆนะครับนะ อันนี้ คือกฎไตรลักษณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้คืออนัตตาเนี่ยอนัตตาเอฟเฟกต์เนี่ยนะครับคือผม ตั้งให้มันชื่อเรียกง่ายๆเลยนะ อนัตตาเอฟเฟกต์เนี่ยมันส่งผลยังไง ครับ สรรพสัตว์เนี่ยอยู่ด้วยความยึดติดคืออุปทานนะครับยึดติดนะ ยึดนั่นยึดนี่อะไรแล้วแต่ แต่ว่าสิ่งที่เรายึดเข้าลงไปเนี่ย มันจะก่อให้เกิด เป็นความรู้สึก ที่อยู่ลึกๆที่เราไม่รู้สึกตัวแรกๆนะมันจะเป็นความไม่มั่นใจ นะความหวั่นไหวความหวาดกลัว ความบีบคั้นกดดัน ความลังเล หวาดผวาตุดอยู่ตลอดเวลาอารมณ์อย่างเงี้ย ตึงเครียดคือมันจะวนเวียนอยู่แค่นี้นะครับ อารมณ์เหล่านี้เกิดจากอนัตตาเอฟเฟกต์ คือมันรู้สึกยึดไม่ได้จริงขนาดคนที่มีทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ อยู่แล้วก็ยังรู้สึกไม่ secure ยังรู้สึกไม่ปลอดภัย ยังรู้สึกไม่มั่นคง เห็นไหมนั่นคือคนที่วิ่งหาความมั่นคง จะยิ่งรู้สึกไม่มั่นคงมันเป็นอนัตตาเอฟเฟกต์ที่ส่งผลเข้าไปในจิต โดยตรงนะครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งวังเวง ยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งวังเวง นะ แล้วก็มันไม่ได้เกิดแค่เฉพาะคนวัยกลางคนครับมี บางคนเรียกว่า ปัญญาถึงรอบหน่อย คือใกล้เคียงกับการบรรลุแหละคือเหมือนกับคุ้นเคยกับสัจธรรมมานะครับในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามมันจะรู้สึกว่าแบบ อะไรก็ไม่ใช่บางคนบวชตั้งแต่เด็กเพราะว่ามันเบื่อโลกนะครับ มันไม่มีอะไรที่มันจะยึดได้นะครับเนี่ย เข้าใจไหม อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งที่มันมีเป็นอนัตตาเอฟเฟกต์คือเบื่อ เหมือนกันเบื่อ คือแบบเอาอะไรแน่นอนไม่ได้สักอย่างหนึ่งจับต้องไม่ได้สักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะ อนัตตาเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งของ ที่ปรากฏในรูปแบบของพลังงานควอนตัมนะครับ นักวิทยาศาสตร์บอกแล้วว่า เวลาเรา หยิบจับอะไรขึ้นมาก็ตามนะครับสมมตินะ ผมหยิบ cable tie นี้ขึ้นมานะครับ ไม่ได้สัมผัสจริงนะครับแต่เป็นแรงผลักของอิเล็กตรอน ของมือของเซลล์ที่มือของอะตอมที่มือ กับ อิเล็กตรอนของ อะตอมที่อยู่บน cable tie นี่ครับไม่ได้สัมผัสจริง อันเนี้ย เข้าใจไหมเพราะอะตอมเนี่ยเกิด อะตอมเนี่ยเป็นที่ว่าง 99.999999% เข้าใจไหมตรงไหนอะที่มันเป็นตัวเองมันไม่มีนะครับ นั่นคืออนัตตาเอฟเฟกต์เนี่ยจะเกิด กับสรรพสัตว์ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณเหมือนกันหมด นะครับเกิดความหวาดกลัวหวาดผวา หายึดก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะเหมือนผีหลอกตลอดเวลา นะครับอันนี้มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา อันนี้คือเป็นสิ่งที่ เป็นเรียกว่า พื้นฐานของที่มันอยู่คู่กับสรรพสัตว์เลยนะ ไม่ว่าจะพยายามจะเติมเต็มตัวเองมากเท่าไหร่ก็ยิ่งวังเวงมากเท่านั้น นะไม่ว่าจะวิ่งหาความมั่นคงให้กับตัวเองมากเท่าไหร่ มันยิ่งหวาดผวามากเท่านั้นหวาดกลัวมากเท่านั้น นะเป็นอย่างนี้นะครับยิ่งทำให้ตัวเองมั่นใจมากเท่าไหร่ก็จะ รู้สึก ลังเลมากเท่านั้นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้นะมันสะท้อนนะคือแล้วแต่ใครจะ เรียกว่า ยอมรับหรือเปล่านะแต่มันมีอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่ง เหล่าพรหมทั้งหลายเองนะครับที่ดำรงอยู่ในเอกสภาวะที่ตัดสภาวะอื่นออกมานะ เหลือสภาวะของจิตจิตหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยแม้กระทั่งพรหมเอง ก็ยังหวาดกลัว หวาดผวากับ การที่ต้องสูญเสียสภาวะนั้นแต่ขณะเดียวกัน ก็อึดอัดขัดเคืองกับสภาวะหนึ่งสภาวะเดียวนั้น เห็นไหมแล้วก็หวาดกลัวที่สูญเสียมัน นะหวาดกลัวที่ต้องไปเจอสังวัฏที่มันวุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ยนะ เนี่ย พรหมทั้งหลายก็ยังมีอย่างสิ่งเหล่านี้อยู่ในใจตลอดเวลา มันเคลียร์ไม่ได้เพราะว่าไปยึดสิ่งที่มันอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้อนัตตาเอฟเฟกต์มันส่งผลถึงพรหมเลยนะ ถึงพรหมเลยนะไม่ใช่แค่ภูมิต่ำๆอย่าง มนุษย์หรือว่าภูมิต่ำเดรัจฉานทั้งหลายไม่ มันเกิดได้กับทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณเหมือนหมดนะครับนะ เพราะฉะนั้นคือก็ จะแก้ยังไง คือไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากครับชีวิตเนี่ยมันก็คือผลรวมของวิบาก ที่เรียกว่ามารวมๆกันจากหลายๆชาติมารวมๆกันแล้วก็ใช้ไป นะครับแต่ว่าจะให้ดีก็โปรดสัตว์ไปด้วยไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่า คอยอยู่คอยยึดในสิ่งที่มันเอาไม่ได้จริงอนัตตาทั้งนั้นเลยนะครับ นะมันก็จะวังเวงเรื่อยๆนะมันคือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆเนี่ย มันอะไรอ่ะเพราะอย่างนี้แหละมันแสวงหาวิ่งหาสิ่งที่จะยึดติดยึดมั่นถือมั่นได้แต่มันไม่มี พุทธองค์ถึงได้สรุปว่า สิ่งสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น มันยึดไม่ได้ไง เข้าใจไหมอันนี้คืออนัตตาเอฟเฟคที่มันเกิดขึ้นกับทุกคน นะครับนั่นคือใครจะบริหารจัดการแบบไหนก็ตามแต่ถ้ายังเนื่องด้วยความยึดติดของตัวเองอุปทานของตัวเอง เงื่อนไขในตัวเอง ยังไงก็ทุกข์ก็ไม่หายแล้วครับมันก็อยู่อย่างนั้นแหละนะ บางคนพอแก่เกษียณไปก็ชีวิตว่างเปล่า นะไอ้ที่วิ่งตามมาทั้งหมดสร้างผลงานอะไรให้เลื่องลือ หรือชื่ออะไรก็แล้วแต่วังเวงหมดว่างเปล่านะเหมือนไม่มีอะไร ให้ยึดจริงๆอย่างนั้นมันเป็นกับทุกคนนะครับนะ นั่นคือไปจริงจังมากนะโลกธาตุนี่ <laughs> อยู่ชั่วคราวนะเพราะมันเป็นสิ่งชั่วคราว นะมันยึดติดไม่ได้นะ ทุกอย่างนะครับถ้าหลงจริงจังมากเดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องมานั่งใช้ต้องกลับมาใช้วนเวียนกลับมาใช้กรรมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม โอเคเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ